สไปซี่สุดต๊าซไม่สนคนบูลลี่ เชิดหน้าพร้อมเฉิดฉายวงการเพลง ต้อนรับ LGBT pridemonth อย่างเต็มตัวสำหรับสไปซี่ไทดอลมิวสิคชื่อนี้ไม่รู้จักไม่ได้แล้ว พอด้วยวัยเพียงแค่ 11 ปี บวกกับความมั่นใจและกล้าแสดงออกระดับ 100%จากเด็กร้านหมูกระทะ ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการ TikTok ทำคอนเทนต์ เปิดมิติใหม่แห่งการดูวงหมอลำ จนคอนเทนต์ของตัวเองเข้าตาผู้ใหญ่ในค่ายไทดอลมิวสิคและกลายมาเป็นศิลปินเบอร์ล่าสุดของค่ายไทดอลมิวสิค ซึ่งทั้งหมดสไปซี่ไทดอลมิวสิคเจอคำดูถูกและบูลลี่มาโดยตลอด แต่เจ้าตัวก็ no สน no care พร้อมบอกว่ายุคสมัยใหม่หนูคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องมาบูลลี่กันแล้ว ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ ดีใจมากที่มีงานทำเลี้ยงแม่และครอบครัว ในขณะที่เด็กรุ่นเดียวกันก็ยังทำงานไม่ได้เลย หนูจะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าเจอใครมาบูลลี่ หรือว่าเราแบบเหยียดๆหนูก็จะเชิดใส่เขาทันทีไม่สนค่ะ